สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันกับช่องภูผาชาแนล หลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับ ผมบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ มีแต่แฟนลง เพราะว่าผมติดงานนะครับ ครับ ผมก็มีแนวทางมาฝากนะครับ เป็นหลักสิบล่างนะครับ เดินดีเดินยาวตลอดนะครับผม ก็อยากนำเสนอนะครับผม ผมก็คิดว่าพ่อๆ แม่ๆ ก็สิมักคือผมเนี่ยครับ เพราะว่าสูตรนี้มันเดินดีเดินยาวมาตลอดนะครับ เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมสิพาพ่อๆ แม่ๆ เข้าไปติดตามรับชมแนวทางนำกันนะครับผม
มันเดินดีอยู่แล้วนะคะ เพิ่นบอกเนาะ มันเดินดีอยู่แล้วนะคะ ชบาก็เลยว่า ชบาตัดสินใจลำบากเนาะ ไปเทื่อเลือกเอาอีกสูตรหนึ่งมาให้จั่งซี้นะคะ เพื่อมันหลุดนะคะ มันก็สิเสียดาย ชบาเลยขออนุญาตเพิ่นว่า ชบาขอเอามานำเสนอ FC ทั้งสองสูตรเลยนะคะ ทั้งสองสูตรเลยเป็นเลขหลักสิบคือกันนะคะ หลักสิบล่างแม่นๆ นะคะ เดินดีเดินยาวนะคะ ยังบ่ทันละพลาดเนาะ จั่งใดก็มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวชบาเขียนหัวข้อแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นะคะ มาเบิ่งนำกันเลยในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ เพจชบาเด้อ เพจจริงนะคะ เพจจริงที่ชบาลงนะคะ ลงคลิปให้ทุกคน เป็นคลิปสั้นเนาะ ชบามาลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวของชบานะคะ จะเป็นตัวนี้เด้อ ผู้ติดตามเพิ่งเห็นบ่คะเนี่ย ผู้ติดตามเพิ่งได้ 30,000 เองนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ชบาจะลงเป็นคลิปเรียวให้ทุกคนเนาะ เป็นคลิปสั้นคลิปเรียวนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของสำนักต่างๆ นะคะ ชบาจะมาลงให้อยู่ในนี้เลยนะคะ ทุกคนมาเบิ่งในนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวเลขแนวทางทุกสำนักที่ชบาลงในยูทูบเนาะ ชบาจะมาลงในเพจพร้อมนะคะ แต่ว่าในเพจนะคะ มันสิแบบว่าง่ายแบบนึง เพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นนะคะ บ่ต้องมาฟังคลิปยาวแบบ 8 นาทีนะคะ คือสั้นๆ ได้ใจความบ่เกิน 2 นาที ทุกคนก็คือได้ตัวเลขไปเลยนะคะ อันนี้คือเป็นข้อดีของเพจนะคะ ติดตามกันได้เด้อค่ะเด้อ ติดตามกันได้คุณพ่อคุณแม่ในเฟซบุ๊กหั่นล่ะนะคะ พิมพ์หาชบาพารวยเนาะ ก็สิขึ้นรูปชบา แล้วก็ขึ้นรูปน้องภูผานะคะ จะขึ้นเป็นรูปนี้เนาะ เดี๋ยวเอาให้แคปหน้าจอใหม่นะคะ จะเป็นนี่เด้อค่ะเด้อนะคะ จะเป็นรูปนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้รูปน้องภูผาตั้งแต่เพิ่นน้อยๆ นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปชบากับน้องภูผานะคะ จะเป็นรูปนี้นะคะ เพจนี้เพจนะคะ เป็นเพจจริงเนาะ อาจจะมีอีกเพจหนึ่งที่เป็นเพจสำรองของชบา ซึ่งชบาก็ลงไว้คือกันนะคะ อ่ะนะคะ สัญญาณหาย มันค้นหาบ่เห็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเพจหนึ่งเป็นเพจสำรองนะคะ มันจะเขียนว่าชบาพารวยแฟนเพจ เพราะว่าบางคนกะเพิ่นก็โอ้ยชบาแม่บ่รู้เลยว่าอันใดแท้อันใดแท้อันใดปลอม เพราะว่าเพจปลอมหลายแฮงนะคะชบาก็ตามไปกดรายงานปัญหาได้บ่ทั่วถึง เพราะว่าเพจปลอมหลายแฮงนะคะ โอ้สัญญาณคือหายเนาะนะคะชบาว่าสิเข้าไปค้นหาให้เบิ่งเน็ตบ้านก็ไวไฟก็บ่ดีดอกค่ะ โอ้ย เสียเงินว่าซั่นเดือนละบ่น้อยเนาะ แต่ว่าเวลาเราใช้จั่งซี้นะคะ ใช้แล้วก็เสียดายอีหลีเดะนะคะ อันนี้จะเป็นเพจสำรองนะคะ อันนี้จะเป็นเพจสำรองค่ะ เป็นเพจชบานะคะ เพจจริงแต่เป็นเพจสำรองนะคะ เพจจริงแต่เป็นเพจสำรองเด้อตัวนี้เด้อชบาก็ลงแนวทางให้คือกันนะคะ แต่ว่าเพจที่ชบาลงประจำทุกมื้อเลยนะคะ จะเป็นเพจนี้เลยเพจหลักนะคะ เป็นเฟซส่วนตัวชบานะคะ ลงคลิปแนวทางให้นะคะ กดติดตามได้เด้อค่ะเด้อนะคะ นี่นะคะ คือของจริงที่โชว์ให้เบิ่ง นอกนั้นนะคะ เอาดึงรูปชบาไปใส่ ดึงรูปน้องภูผาอิหยังไปใส่นะคะ จะเป็นเพจปลอมเนาะ เพราะว่าเพจจริงชบาจะมาโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ก็คือให้ติดตามได้นะคะ เอาเมจิกชบาคือเบิดปันเปิด อ๋อชบาเปิดไว้บางนึงนะคะ เปิดไว้บางเคลียร์โทรศัพท์ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง มันแฮ่งอันอากาศร้อนมันแฮ่งเบิดไวนะคะ เดี๋ยวชบาลองเปลี่ยนอันใหม่ก่อน มันสิออกบ่อันเก่านี่ล่ะชบาบ่ทันได้เข้าไปในเมืองอยู่นะคะ ไปซื้อร้านค้าชบาก็ไปมาแล้ว มันบ่มีร้านค้าในหมู่บ้านนี่ไหมคะ มันเบิด ปกติมันก็มีอยู่ค่ะ แต่มันเบิดนะคะอ่ะเป็นหลักสิบล่างเนาะ เป็นเลขหลักสิบล่าง เดี๋ยวชบาเปิดเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อคุยกับเพิ่นชบาคุยกับเพิ่นเมื่อวานเนาะชบาเลยบอกว่าขออนุญาตลงนะคะชบาว่าขออนุญาตลงเดี๋ยวชบาเอาลงทั้งสองสูตรเลยนะคะ เพราะว่าให้ FC ได้ตัดสินใจเล่นเองนะคะเนาะสูตรที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อเป็นหลักสิบล่างเด้อนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งได้9 1 3นะคะ สูตรหนึ่งได้9 1 3เนาะสูตรที่สองคือ สูตรที่สอง สูตรที่สองหลักสิบมันจะเป็นสี่โต มันบ่แม่นสองโตนะคะ สูตรสอง สูตรสองจะได้ 5 9 3 8 นะคะ แล้วถ้าทุกคนว่า เออ เฮาควรสิเล่นตัวใดดีเนาะ เฮาเล่นโตมันชนดีบ่ค่ะ เพราะว่ามันส่วนมาก เลขสูตรตัวใดชนเด่น มันมักสิมาเป็นตัวนั้นแหม แล้วมันชนไปที่ 3 กับ 9 นะคะ ตอนนี้สองสูตรมันชนไปที่ 3 กับ 9 เนาะ นี่ค่ะ สูตรหนึ่ง สูตรสองนะคะ นี่โตชน เห็นบ่ มันชนไปที่ 3 กับ 9 นะคะ แต่ว่าฉบากอะ เฮามองตามสูตรเนาะ ถ้าให้เลือกเล่นฉบาก็สิเลือกเล่นหลักสิบ 3 กับ 9 เลยนะคะ แต่ว่า FC เอาไปพิจารณาเบิ่ง ฉบาตัดสินใจให้บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นว่าสูตรที่สองนี่ค่ะ 5938 นี่ มันก็เดินดีเดินยาวคือกัน สูตรนี่ก็เดินดีเดินยาว ฉบาก็เลยว่าขอนำเสนอ FC ทั้งสองสูตรเลย เพื่อให้ FC เอาไปตัดสินใจเองนะคะ ฉบาสิเลือกมาสูตรใดสูตรหนึ่งก็บ่กล้าเลือกมานะคะ ก็เลยตัดสินใจว่า เอามาให้ FC ทั้งสองสูตร อีกอย่างทั้งสองสูตรนี่ ถ้าเฮามาเบิ่งใส่กัน มันก็สิเป็นข้อมูลดี เพราะว่าเลขมันมีชนกันอยู่แล้วนะคะ แต่ละงวดเนาะ เพราะว่าแต่ละสูตรนี่นะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองมันมาเดินดีทั้งคู่นะคะ FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเป็นสูตรหลักสิบล่างนะคะ หลักสิบล่างแม่นๆ เดินดีเดินยาวนะคะ สำหรับเพิ่นว่านับหลงพุ้นละนะคะเนาะ นะคะเนาะ พิจารณาเบิ่ง เอา สุดท้ายนี้ฉบาขอกราบลาไปก่อน ฝากตอนกันไว้เพียงเท่านี้ มักชอบติดตามกันได้ บ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ